ใช่ไหมดังได้ไหม ชัดเจนอยู่แถวนี้ ดังอยู่ใต้นี้ โอ้งานนี้
ทุกคนแอดน้อยเปิดช่องใหม่แล้วนะ ไปกดติดตามกันด้วยนะคะ ช่องใหม่นะ ช่องใหม่ไม่ใช่ช่องเดิมนะ ช่องใหม่ช่องแอดน้อยไปกดติดตามด้วยนะจ้า จุ๊บจุ๊บ
คือจะบอกว่าตอนนี้มันมีเสียงดังนะครับ ดังน่าจะดังอยู่โซนนี้ แต่ผมเดาว่ามันเกี่ยวกับแอร์ เพราะว่าเราเคยลองปรับลดแอร์เร่งแอร์มันดังไง อ่ะแล้วปิดด้วย เนี่ยฮะดังตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่ใช่ว่ะ เดี๋ยวดูกัน
ดังอยู่ข้างใน
เอาหูฟังตรงนี้ดิ ใช่ไหมดังได้ไหม อ่ะแล้วเทียบเอาแล้วระหว่างตรงนั้นหรือโซนนี้หรือโซนนี้ไหนดังกว่ากัน
โซนนี้
ข้างล่างใช่ไหม
อืม
อ่ะถือไป ชัดเจนอยู่แถวนี้ ดังอยู่ใต้นี้
มันคืออะไรวะตั้งนี้
เออ อ่ะเดี๋ยวให้ช่างดู เดี๋ยวให้ช่างดูดังอยู่โซนนี้
โอเค
เดี๋ยวนะอันนี้ถ้าเราลองปิดแอร์ฟังนะ อ่าเงียบ ชัดเจนถ้าเราปิดแอร์เงียบ ถ้าเปิดปุ๊บจะดัง ตลอดเลย
อืม
อีกทีนะ นั่นไง เดี๋ยวนะนี่ปิดนะ ต่อไปเปิด น่ะดัง ปิดเปิด อ่าทุกครั้งที่เปิดจะดังฟอดเข้ามา อ่ะปิดเปิด เออ ชัดเจนแอร์
เข้าใจละ เอาไปบอกช่าง
เอาอันนี้ก็ได้คลิปพอดีเลย
แม่
ก็คือว่า เมื่อกี้เราขับรถมาแล้วก็ไลฟ์สดไปด้วย นะฮะ <laughs> ไม่รู้แล้วอันนี้คือได้คลิปไปเลยนะก็คือว่า ปัญหาเลยความจริงนะเอาจริงๆเนี่ยนะวันนี้ที่เรามาเนี่ย เรามาก็คือเอารถมาให้ช่างดู แต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแอร์นะ
อืม
กะว่าจะเอารถไปให้ไปให้ช่างดูในเรื่องเรื่องหนึ่ง แล้วกะกะว่าเดี๋ยวจะไปล้างรถด้วยนะแล้วนี่มาเจอเรื่องใหม่อีกแล้ว แอร์มีปัญหาน่าจะเป็นที่ตู้แอร์ ยาวเลยพอเปิดแอร์ปั๊บมันก็จะดังออกมาเลย ที่จริงอาการเนี่ยเราเคยเห็นตั้งแต่เราไปทำข่าวที่นู่นประมาณหกเดือนที่แล้วอ่ะ มันจะมาแบบว่ามาแค่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เท่าที่ได้ยินนะ เหมือนร้อยครั้งได้ยินสักประมาณหนึ่งครั้ง แต่วันนี้ดังตลอดไม่หยุดเลย เออเนาะแล้วชีวิตเนาะ ไม่ได้รถไปไหนเลยนะแล้วรถเนี่ยก็จอดอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง หลังจากกลับมาที่ไปกกอกมาแล้วก็กลับมาอาทิตย์หนึ่งก็เป็นอีกแล้วเสียง โอ้งานนี้ ถ้าเกี่ยวกับแอร์เนี่ยมันจอดนานเลยเนี่ย เนี่ยดังไม่หยุดเลย เดี๋ยวถ้าปิดแอร์ปุ๊บมันจะเงียบ เห็นไหมเงียบเลย ถ้าเปิดแอร์ปุ๊บจะดัง รู้หรอดังแรงเลย น่ะ
เสียงเสียงเหมือนลมเป่าถุงพลาสติกอะ
อืมไม่ใช่หรอกเขาเรียกว่าแอร์แอร์มันจะมีระบบอัดฉีดในตัวมันอยู่ มันจะมีตัวพวกแรงดันพวกพ่นน้ำยาอะไรอะ แต่เราไม่รู้ว่ามันเรียกว่าแอร์รั่วหรือเปล่าดิ ต้องให้ช่างดูแต่ว่านัดช่างไว้บ่ายสอง ความจริงอะเอาช่างไปเปลี่ยนอะไรอย่างหนึ่ง วันนี้นัดช่างบ่ายสองเพื่อไปเปลี่ยนอะไร แต่เผอิญ
ตัวตัวอื่น
เปลี่ยนอะไรตัวอื่นแต่วันนี้ดันมาเจอเรื่องนี้อีก เรื่องแอร์อีก แต่ก็ต้องเอาทีละเรื่องโทรศัพท์ให้ไปนะปล่อยเน็ตไปไหนอะ
เปิดมานี่
อ้าวอ๋อเหรอถึงว่าเน็ตมันถึงไม่ดีไง
มันจะดีอยู่
เดี๋ยว อ๋อท่านปล่อยตัวนี้มา สัญญาณเน็ตถึงว่าล่ะ ถึงก็ถอนถึงก็ถอนหายใจกันเลยทีเดียว
เอาไป ไปทำธุระ
ก็เดี๋ยวตรงนี้จะไปทำธุระตรงนี้ก่อนเพราะตอนนี้เวลา บ่ายโมง
เพราะยังไงก็ต้องตามคิวบ่ายสอง
อืมเพราะว่านัด
ชั่วโมงหนึ่งอะ
นัดเข้าบ่ายสองไม่ไม่นี่
มีเวลาชั่วโมงหนึ่ง
มีเวลาชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวแอดน้อยว่าจะ ไปทำธุระก็คือว่าธุระนี้ก็คือว่าอ่ะ แอดน้อยจะเอาพระท่านไปใส่กรอบใช่ไหม
ใช่
อืมไปเดี๋ยวเราจะเอาพระไปใส่กรอบกันเดี๋ยวจะเอารถจอดแถวนี้แหละแล้วเดินไป อ่ะแล้วไลฟ์สดเอาไงลงก่อนไหมลงเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์สดก่อนแล้วกันนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ
ใจเย็นๆอาจแค่ท่อแอร์รั่วนะคะเอาให้มันเล็กๆน้อยๆแล้วกัน
อือ
โอ้ย
อ่ะ
ไปไกลๆ
F เอฟ ซี บอกว่า รออะไรนะ อาจจะท่อแอร์รั่วเหรอ
อืมปั๊มแอร์เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวผมขยับรถก่อนไว้นะ
เออใช่ขยับให้มัน
อ่ะคุณถือให้ผมดิผมขับรถก่อน เดี๋ยวย้ายไปโซนนู้นเพราะว่ามันใกล้หน้าร้านเขาเกินไป
บอกแล้ว
ที่จริงเราหันหัวไปนู้นก็ได้นี่หว่า
เฮ้ยรถมาดูดี
เนาะ เนี่ยหันหัวไปเงี้ย
ขาวดำนี่จอดได้นานหรือเปล่า
น่าจะได้ตลอดเนาะ
มันโค้งนะ
อืม ไปเดี๋ยวลงไลฟ์สดก่อนเนาะ ไปเดี๋ยวแอนน้อยลงลงไลฟ์สดก่อนนะ
เดี๋ยวลงไลฟ์สดก่อนนะคะเดี๋ยวไปทำธุระนะคะ
อืม
แล้วก็ เดี๋ยวไปหาช่างที่ศูนย์พอดีเลยนะคะ
ถ้าว่างก็เดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์กันใหม่เด้อ
จ้า
อืม เดี๋ยวว่างจะขึ้นไลฟ์ใหม่นะตอนนี้เรานัดช่างว่าจะเอา เอารถ
อีกชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
เอารถไปเปลี่ยนอะไรอย่างหนึ่งประมาณบ่ายสอง แล้วก็เดี๋ยวแวะไปทำธุระตรงนี้ก่อนแอนน้อยว่าจะเอาพระไปใส่กรอบเนาะ แล้วก็ มันมีเรื่องเซอร์ไพรส์อีกแล้วก็คือว่าแอร์ แอร์ตรงนี้มีปัญหา ก็เดี๋ยวต้องให้ช่างดูนะครับว่า ว่าเอ่อต้องทำยังไงหรือว่าอย่างไรได้บ้าง
ใช่
เฮ้ย
ไม่เป็นไร
ก็ต้องแก้กันแก้ไขปัญหากันไปทีละเปาะสองเปาะเนาะงานนี้ ไปเดี๋ยวท่านปิดไลฟ์สดก่อน นะฮะ เอ ซี ไลฟ์สดนะครับเนาะเดี๋ยวเราต้องขอลงไลฟ์สดก่อนเด้อ เพื่อเอารถไปซ่อมเอ้ยเพื่อไปทำธุระก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวไปธุระตรงนู้นด้วย
สวัสดีนะคะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่จ้ะ
อืม นะตรงนี้เหลือหนึ่งนาทีอะตอนนี้เหลืออะไรบ้าง ก็เดี๋ยวก็แค่ล็อกรถเนาะผมเดินออกมาเลย โอ้ย ก็ส่วนในเรื่องของการที่ผมจะเอา ไปทำกรอบพระผมจะไปทำตรงนู้นเห็นไหม เพราะว่าตรงนู้นมาบ่อยเพราะตรงนู้นน่ะมันจะมีพวกกรอบพระให้เราเลือกเยอะนะฮะ มีกรอบพระเลือกเยอะสุดแล้วในโซนนี้ ส่วนที่อื่นเราไม่รู้จักเลยไม่รู้ว่าบนห้างมีขายตรงไหนแต่เรารู้ว่าตรงนู้นน่ะเขามีที่เลี่ยมพระอะไรพวกนี้เราก็เลยเราจะไปดูกรอบพระกันว่ามีแล้วใส่พระได้หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวถ้ามีแล้วใส่แล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอแอดน้อยก่อน ตายยัง อืม ได้แล้วนะ ไปเดี๋ยวเดินทางไป
ล็อกรถ
อืม อืม นี่ไง ไอ้ตรงนี้ย้ำนะไม่ใช่ขี้นกนะครับเป็นลูกของต้นโพ เป็นลูกหรือเมล็ดของต้นโพเดี๋ยวกะว่าเอาเอารถเนี่ยไปไปเปลี่ยนอะไรก่อน นะแล้วก็เดี๋ยวเอารถไปล้างกันไปเดี๋ยวไปธุระตรงนู้นก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรทำคลิปให้ดูสวัสดีครับ ครับผมหลังจากเมื่อสักครู่นี้เราเครียดปวดเสียนเวียนเกล้ากันเลยใช่ไหมไอ้น้อย
อืมอืม
ที่ว่าเอ๊ะเสียงดังแอร์ยังฟี่ฟี่คืออะไรสรุปแล้วนะครับ เราไปหาช่างมาครับ
อืมช่างที่ไหน
ช่างนี่ก็ใจดีจริงๆ
ช่างที่ไหน
จะบอกดีไหม
บอกไปเลย
ช่างที่ศูนย์
อ่า
ซูซูกินั่นเองนะครับ
อ่า
เขาก็เขาก็ดูเข้ามาฟังเสร็จปั๊บเขาวิเคราะห์เลยเขาก้มดูตรงท้ายรถก่อน เขาบอกว่าน้ำน้ำไม่ไหล ปกติแอร์เย็นอะน้ำมันต้องหยดติ้งติ้งติ้ง
อ่า
พอน้ำมันไม่หยดปุ๊บเขาวิเคราะห์เลยว่ารูมันตัน
อืม
สุดท้ายไม่เสียตังค์สักบาทในในการแหย่รู
อ่า อ่า
เขาบอกว่าถ้าไปที่อื่นอาจจะต้องรื้อเองรื้อแอร์เลยนะ
หรือ อืม
อันนี้คือเขาเจอช่างดีด้วย แต่ก็เราก็เลยเนาะก็ไม่เสียตังค่าบริการอะไรตรงนั้น
อืม
แต่ว่าเราก็เสียเฉพาะเรื่องเรื่องอะไหล่ที่เรามาเปลี่ยน
อ่า อ่าฮะ
วันนี้เรามาเปลี่ยนอะไหล่นัดมาเปลี่ยนอะไหล่เนาะก็มีค่าค่าอะไหล่แล้วก็ค่าบริการปกติ
อ่าฮะ ใช่
แล้วเขาบริการล้างรถให้เราฟรีด้วย
เออ
ล้างข้างนอกไม่เท่าไหร่ ข้างในด้วยครับ
ดูทุนให้ด้วยอ่า
ใหม่กิ๊บ
ตามเราขออ่ะอ่า
ล้างแล้วเรียบร้อย ตามคำขอ
อ่าสรุปว่า
ก็ และอย่างหนึ่งเราก็ตอบแทนกันไป
เออ
ระหว่างตรงคนล้างรถกับคนที่ช่วยดูรถให้เรา เราก็ให้ทิปไปที่ละหนึ่งร้อยบาท
อ่า
ให้เขาไปซื้อ เอ็ม ร้อยแบ่งกันกิน
อ่าฮะ
ก็สรุปแล้วว่า ถ้ารถมีปัญหาอะไร คุณควรเข้าศูนย์ก่อน
อืม
เพราะเราสามารถเทียบได้
อืม
ถ้าเขาบอกราคาแพงเราก็ไปเทียบข้างนอก
อืม
แต่อย่างน้อยถ้าเกิดเขาทำอะไรให้คุณได้เพราะคุณออกรถกับเขา
อ่า
เขาสามารถดูแลให้เราฟรี
อ่าฮะ
เพราะว่าเขาเรียกอะไรเขาดูแลลูกค้าอย่างพิเศษอยู่แล้ว
อ่าฮะ
อันนี้ฝานั้นรถเป็นอะไรให้เข้าศูนย์ที่เราซื้อก่อน
ใช่อย่าไปกลัว
ไปถามเขาก่อน อย่าไปกลัว ตอนแรกจริงๆไอ้น้อยเราเป็นคนกลัวศูนย์บอกเฮ้ยไปศูนย์ต้องแพงแน่เลยอะไรแบบสุดท้ายผมเจอมาสองเรื่องแล้ว
อ่า
ครั้งแรกเมื่อก่อนนี้รถเครื่องสะดุดปุ๊บปุ๊บเหมือนขับรถสามล้อ
อ่า
สุดท้ายผมไปซ่อมข้างนอก ไปให้เขาดูทุกอย่างเพราะไม่กล้าเข้าศูนย์
อืม ไม่หาย
บอกว่าหัวฉีดจะพังมั่ง อันนี้มั่งต้องถอดมาต้องสั่งหัวฉีดต้องเอารถทิ้งไว้สองสามวันโอ้เครียด สุดท้ายวันนั้นผมเลยขี่รถมาที่ศูนย์มาถามเขา
อืม
สุดท้ายครับเช็คอย่างดีเลย
อืม
หัวเทียนบอด
เออ
ก็แค่เปลี่ยนหัวเทียนไปไม่เสียตังค์อะไรเลยเปลี่ยนหัวเทียนไปแค่พันกว่าบาท
อ่า
สุดท้ายอันนี้อยากบอกว่ารถเป็นอะไรให้เข้าศูนย์ถามเขาก่อน
อืม
เพราะเขาไม่ได้บังคับให้คุณทำไง
อ่า
คุณก็จำราคาไปใช่ไหมว่าเทียบว่าจะทำที่ไหน
อ่า อ่า
นะอันนี้ก็เป็นความรู้
แล้วก็สรุปว่าไอเสียงที่ดังตรงแอร์ปั๊บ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 ไปไปไปเขียวเขียวเขียว
อืม อันนี้ส่องดิส่องให้เอฟ ซี เห็นด้วยอ่ะเนี่ย
เขียว
เนี่ยเมื่อก่อนมันดังตรงนี้
อ่า
โอ้ไกลๆก็ได้ใกล้ไป
อ่ะไม่เป็นไรอ่ะประมาณนี้แหละ
ถอยมา
คือเครื่องอ่ะ
เออ
มันดังแถวแถวนี้
อ่า
นะแถวใต้เนี่ยเราก็กลัวว่าแอร์จะเป็นอะไรอีก
อ่านึกว่าแอร์จะเสียแอร์จะพังอีกแล้ว
อ่า สรุปไม่เสียนะคะก็แค่ท่อตันแล้วก็
ไม่เสีย เออ
ช่างที่ศูนย์เขาก็เอาไม้แหย่ให้แล้วเรียบร้อย
แต่ แต่เขาก็บอกว่าก็ลองดูว่าถ้าเกิดครั้งหน้าเป็นอีกก็ล้างตู้แอร์บ้างว่างั้น
อ่ะ โอเคนะคะสรุปว่าสำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราไปเนาะ
อืม ถือว่าโชคดีมากๆวันนี้
ที่ว่า มันไม่ได้เสียหายอะไรรุนแรงจนถึงขั้นที่แบบโอ้โหต้องยกเครื่องต้องถอดเครื่องอะไรอย่างนั้นนะคะก็ถือว่า
อืม
อย่างน้อยมันก็เตือนให้เราระมัดระวังแล้วก็เช็ครถมากยิ่งขึ้นเนาะ
ใช่ แล้วก็เป็นวิทยาทานด้วย
อ่า ใช่
สำหรับหลายๆท่านเนาะถ้าเป็นอะไรเข้าศูนย์ดูก่อน
อ่ะโอเค โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็สบายใจละ
โชคดีเพราะได้ของดี
อืม อ่ะ
เพราะว่าเราเอาพระไปทำกรอบมาด้วย โอ้โหสาธุนะโมพุทธายะ
<laughs> เอาพาไปเลี่ยง อ่ะโอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปหน้านะคะมีอะไรหรืออยากจะให้เราทำคลิปแบบไหนนะคะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย
ไป อืม สวัสดีครับ
อย่ามาลานะ ตอนนั้นเขาก็ซอก อย่ามาแลนะ อย่ามาแลนะ อย่ามาใกล้